ครับวันนี้นะครับเราจะมา test ผลิตภัณฑ์สินค้า Increase Magic Hair กันนะครับ นี่เป็นเซรั่มบำรุงผมนะครับ นอกจากเป็นสเปรย์เซรั่มบำรุงผมแล้วนะครับเขายังช่วยปกปิดผมบางผมขาวได้อีกด้วยนะครับ วันนี้นะครับรีวิวของเรานี่ในแบบท่านนี้นะครับ เป็นทั้งผมบางและผมขาวเลยนะครับซูมไปเลยนะฮะ โอเคนะครับ ยกนิดนึง อันนี้เราจะเขย่า Increase Magic Hair นะครับทำการฉีดลงไปครับ ตรงๆแบบนี้ อย่าลืมนะครับ Increase Magic Hair นะครับ ปิดผมบางสร้างผมใหม่ ไว้ใจ Increase Magic Hair นะครับ